ตอนที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสาม Galaxy Teleportation ของหานเซิน หานเซินรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับ Abyss Knight เขาคิดกับตัวเอง ออร่าของ Abyss Knight กับฝักมีดนั้นคล้ายคลึงกัน และฝักมีดก็ทำขึ้นมาจากสิ่งประจำตัวของพระเจ้าที่ถูกตัดออกมา นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเป็นพระเจ้าเกราะนภาที่เป็นเจ้าของสิ่งประจำตัวของพระเจ้าที่ถูกใช้ทำฝักมีดขึ้นมา ไม่แปลกใจเลยที่พระเจ้าบอกกับเราว่าไม่ควรนำฝักมีดออกมาในตอนที่เผชิญหน้ากับพระเจ้าเกราะนภา มันเป็นเพราะแบบนี้เองสินะ แต่คำแนะนำนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่พระเจ้าเกราะนภาจะมาต่อสู้กับเรา เราคงจะเก็บซ่อนฝักมีดเอาไว้ตลอดโดยที่ไม่นำมันออกมาใช้เลยไม่ได้ แบบนั้นการเป็นเจ้าของฝักมีดนี้จะไปมีประโยชน์อะไรกัน หลังจากที่คาดเดาถึงตัวตนของพระเจ้านภาได้แล้ว หานเซินก็ไม่อยากจะถอยออกไป เขายังคงมองพระเจ้าเกราะนภาที่กำลังถือฝักมีดอยู่ ถึงแม้พลังของเขาจะประสานเข้ากับฝักมีดได้อย่างง่ายดาย แต่ฝักมีดนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือของคน ดังนั้นมันจึงใช้เวลาสักพักก่อนที่มันจะรวมเข้าเป็นหนึ่งกับสิ่งประจำตัวของพระเจ้าอีกครั้ง นอกจากนั้นพระเจ้าเกราะนภาไม่ต้องการจะเปิดอกของตัวเองในที่สาธารณะและใส่กระดูกกลับคืนไปข้างใน สำหรับตอนนี้พระเจ้าเกราะนภาจึงแค่ถือฝักมีดเอาไว้ เปลวเพลิงสีม่วงดำบนร่างกายของเขาลุกโชนขึ้น ขณะที่เขาจ้องมองไปที่หานเซินมันไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับเขาที่จะขอยอมแพ้และออกไปจากสนามประลองอวกาศทั้งอย่างนั้น นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้านั้นมีศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่ ถึงแม้พระเจ้าเกราะนภาต้องการจะออกไป เขาก็ต้องออกไปจากสนามประลองในฐานะผู้ชนะ เนื่องจากเจ้าเอาสิ่งประจำตัวของพระเจ้าของข้าไป นี่ก็ถือเป็นโชคร้ายของเจ้า พระเจ้าเกราะนภายกฝักมีดขึ้นและมองไปที่หานเซินอย่างดูถูก เพื่อเป็นรางวัลที่เจ้าคืนฝักมีดให้กับข้า ข้าจะให้เจ้าได้ตายโดยฝักมีดนี้ หลังจากนั้นพระเจ้าเกราะนภาก็แกว่งฝักมีดและปล่อยมีดแสงสีม่วงดำออกไปหาหานเซินมีดแสงนั้นเหมือนจะแยกอวกาศออกเป็นสองส่วน มันทรงพลังขนาดที่ทำให้ผู้คนใจสั่น ในตอนที่เห็นการฟันครั้งนี้สีหน้าของยอดฝีมือระดับเทพเจ้าหลายคนก็เปลี่ยนไป ร่างกายของหานเซินแวบหายไปอย่างรวดเร็ว เขาสามารถหลบหลีกมีดแสงนั้นไปได้ ในตอนที่เขาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาก็อยู่ที่อีกด้านหนึ่งของอวกาศ หานเซินได้ฝึกวิชาการ teleport มาเป็นเวลายาวนาน และในที่สุดเขาก็สามารถใช้ Galaxy Teleportation ได้ แต่หานเซินได้ปรับแต่งวิชาการ teleport ให้เหมาะสมกับร่างกายของตัวเอง ด้วยพลังเสริมจากอาณาเขตตงเสียน การ teleport ของหานเซินจึงรวดเร็วยิ่งกว่า God Wonder ของ Very High ซะอีก ในตอนนี้เขาสามารถใช้ Galaxy Teleportation เหมือนกับการ teleport ธรรมดาธรรมดา มันรวดเร็วยิ่งกว่าการ teleport ในระยะใกล้ของวิชา teleport ทั่วๆไปซะอีก ไม่มีใครคาดคิดว่าหานเซินจะหลบหลีกการฟันนั้นได้ หลังจากนั้นพระเจ้าเกราะนภาก็กวัดแกว่งฝักมีดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขาฟันใส่หานเซินอย่างรุนแรงและรวดเร็วยิ่งกว่าเดิม มันฉีกอวกาศและมาปรากฏตรงหน้าของหานเซินในชั่วพริบตา แต่ร่างกายของหานเซินก็หายไปในชั่วพริบตาด้วยเช่นกัน และมีดแสงนั้นก็พลาดเป้าหมายไปอีกครั้ง เจ้าจะหลบได้สักแค่ไหนกัน พระเจ้าเกราะนภาถามและเริ่มฟันฝักมีดในความเร็วที่สูงยิ่งกว่าเดิม พระเจ้าเกราะนภาฟันหลายสิบครั้งติดต่อกัน ซึ่งการฟันแต่ละครั้งจะหนักหน่วงและรวดเร็วยิ่งกว่าครั้งก่อน การฟันของเขาทิ้งรอยแผลลึกเอาไว้มากมายในอวกาศอันกว้างใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีครั้งไหนที่สร้างความเสียหายกับหานเซินได้ นั่นเป็นวิชาการ teleport ที่รวดเร็วมากๆ ดูเหมือนว่ามันจะรวดเร็วยิ่งกว่า God Wonder ของเผ่าเวลี่ไฮซะอีก ดอลล่าร์คนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เอาชนะได้โดยง่าย ผู้นำปราสาทนภาตกใจกับความสามารถของหานเซินพลังของเทพสปิริตรวมเข้ากับร่างกายของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนั้นต่อกรกับขั้น True God ได้ และบางทีอาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำ การที่ดอลล่าร์หลบหนีการโจมตีของอีกฝ่ายได้นั้น ถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา แต่น่าเสียดาย การหลบหลีกนั้นเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ ในที่สุดเขาก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ผู้หญิงคนนั้นพูด การจะสังหารพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้านี่เป็นโกลเด้นโกเรอร์มันก็พอจะมีโอกาสเอาชนะศัตรูคนนี้ได้ ผู้นำปราสาทนภามองไปที่หานเซินและพูดต่อ ความแข็งแกร่งของดอลล่าร์นั้นถือว่าสูงมาก แต่เขายังเป็นแค่ขั้นบัตเตอร์ไฟเท่านั้น ถ้าเขากลายเป็นขั้น True God เมื่อไหร่ บางทีเขาอาจจะมีโอกาสสังหารพระเจ้าได้ ยอดฝีมือของทุกเผ่าพันธุ์ต่างก็เข้าใจสถานการณ์ของหานเซินด้วยการพึ่งพาวิชาการ teleport ที่รวดเร็ว เขาสามารถหลบหลีกการโจมตีของอบิสไนท์ได้ แต่โดยปกติแล้ววิชา teleport นั้นใช้พลังงานสูงมากๆ การที่ต้อง teleport อย่างต่อเนื่องแบบนั้นจะทำให้พลังของเขาหมดลงในที่สุด เมื่อเป็นแบบนั้นเขาก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ วิชาการ teleport ของดอลล่าร์สุดยอดมากๆ ดูเหมือนว่าเขาจะใช้มันเมื่อไหร่ก็ได้ เขาไม่จำเป็นต้องเตรียมตัว และเขาก็ใช้มันได้อย่างต่อเนื่อง นั่นเหนือกว่า God Wonder ของเวลี่ไฮซะอีก ลุงสองของ Extreme King ชื่นชมความสามารถของหานเซินราชาไปมองไปที่สนามประลองโดยที่ไม่พูดอะไร ดวงตาของเขาดูแปลกๆ ในใจของเขากำลังรู้สึกโกรธขึ้นมา เทพสปิริตจุติมาบนโลกนี้ และใช้ร่างกายของอบิสไนท์เข้าร่วมการประลองที่ถูกจับตามองโดยทุกๆคน นี่พวกเขาเริ่มจะกล้าขึ้นมาทุกที ราชาไปจดจำพระเจ้าเกราะนภาได้ เพราะยังไงซะพลังของเขาก็รวมเข้ากับพลังของฝักมีด Return Empty มันเป็นเรื่องง่ายที่จะคาดเดาตัวตนของเทพสปิริตคนนี้ มันไม่สำคัญว่าใครจะเป็นกษัตริย์ของ Extreme King ในตอนนี้ เพราะพวกเขาทุกคนเกลียดชังพระเจ้าเกราะนภาเหมือนกันหมด นั่นรวมถึงราชาไปด้วย ถ้าเขาทำได้ เขาก็อยากจะเป็นเหมือนราชาไนท์และตัดกระดูกของพระเจ้าเกราะนภาอีกครั้ง พระเจ้าเกราะนภาคิดเหมือนกับคนอื่นๆ ว่าการ teleport จำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมาก ดังนั้นทั้งหมดที่เขาจำเป็นต้องทำก็คือการฟันใส่หานเซินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอีกฝ่ายหมดแรง เมื่ออีกฝ่ายไม่สามารถใช้การ teleport ได้อีกแล้ว เขาก็จะฆ่าอีกฝ่าย หานเซินใช้วิชา teleport อย่างไม่ลดละ และเขาก็ไม่แสดงท่าทีที่จะชะลอความเร็วลงไปเรื่อย ตุ้ย และเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่จะชะลอความเร็วลงไปเลย นั่นทำให้พระเจ้าเกราะนภารู้สึกประหลาดใจ ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่พระเจ้าเกราะนภาที่ประหลาดใจ แม้แต่พระเจ้าที่กำลังนั่งอยู่ในสวนเองก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน เขาใช้การ teleport อย่างต่อเนื่อง แต่ร่างกายของเขาดูเหมือนจะไม่เหนื่อยล้าเลยสักนิดเดียว มันไม่ใช่แค่พลังร่างกายของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดูเหมือนว่าร่างกายของเขากำลังดึงดูดพลังงานจากจักรวาลไปใช้ แม้แต่คนของเวรี่ไฮก็ทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ ถึงแม้พวกเขาจะฝึก Sky and Being Combination จนถึงขั้นสูงสุดก็ตาม นี่เขาเป็นแค่ระดับเทพเจ้าขั้น Butterfly เขาก็ทำอะไรแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้ว นั่นเป็นเพราะพรสวรรค์หรือเพราะเขาฝึกอย่างหนักกันแน่ สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าธรรมดาจะกลัวเรื่องการใช้พลังงานเกินไป แต่หานเซินมีร่างซีโนเจเนอิกที่รวมร่างยีนต่อสู้สี่ร่างเข้าด้วยกัน ร่างยีนต่อสู้ของศาสตร์ตรงเสียนนั้นสามารถดูดซับพลังงานจากจักรวาลโดยตรงได้ มันจะช่วยเติมเต็มพลังงานที่เขาสูญเสียไป ถ้าร่างกายของหานเซินไม่ได้ถูกทำลาย เขาก็สามารถต่อสู้ได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเหนื่อยล้า พระเจ้าเกราะนภาเห็นถึงปัญหานั้น และเริ่มจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี ถ้าเป็นอย่างนั้น ข้าจะทำให้เจ้าหนีไปไหนไม่ได้อีก ฝักมีดฟันออกไปราวกับเงา มีดแสงมากมายสร้างรอยแยกในอวกาศ เขากักขังหานเซินเอาไว้ภายในรอยแยกของอวกาศ Galaxy Teleportation เป็นการเคลื่อนไหวผ่านอวกาศ ถ้าพระเจ้าเกราะนภาสร้างรอยแยกของอวกาศรอบๆตัวของหานเซินได้ ถึงแม้วิชาการ teleport ของหานเซินจะสุดยอดสักแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถ teleport หนีไปได้ ขณะที่หานเซินยังคง teleport ต่อไป รอยแยกก็ปรากฏขึ้นในอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เขามีสถานที่ที่จะ teleport หนีไปน้อยลงไปกว่าเดิม สนามประลองอวกาศนั้นไม่ใช่อวกาศของจักรวาลจริงๆ มันเป็นแค่อวกาศที่มีพื้นที่ที่จำกัด มันไม่ได้มีพื้นที่ให้หานเซิน teleport หนีไปเรื่อยๆ แต่หานเซินไม่ได้คิดหนีไปตลอด การ teleport นั้นคือหนทางซื้อเวลาให้เขาได้มีเวลาสังเกตคู่ต่อสู้ เขาต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของพระเจ้าเกราะนภา หานเซินฆ่าพระเจ้ามาสองคนแล้ว ดังนั้นเขาไม่รังเกียจที่จะทำแบบนั้นอีกครั้ง แต่เขาจำเป็นต้องให้แน่ใจว่ามันจะประสบความสำเร็จ เขาไม่สามารถโจมตีมั่วๆได้ ทีนี้เจ้าก็หนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว พระเจ้าเกราะนภาพูดหลังจากที่ทำการฟันใส่หานเซินตอนนี้หานเซินถูกล้อมด้วยรอยแยกของอวกาศทุกหนทุกแห่ง เขาถูกขังอยู่ในบริเวณของอวกาศที่ยังไม่ได้ถูกทำลาย แต่พื้นที่ที่เขาอยู่นั้นถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ดังนั้นไม่ว่าเขาจะใช้วิชาการ teleport ที่ทรงพลังขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถ teleport หนีไปได้อีก ในพายุหะโลหิต โลเลียมองไปที่พระเจ้าเกราะนภาด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ เขารู้ถึงตัวตนของพระเจ้าเกราะนภา มันจบแล้ว ดอลล่านั้นแข็งแกร่ง แต่การต่อสู้กับพระเจ้านั้นเป็นอะไรที่มากเกินไป น่าเสียดายที่มันไม่ใช่ข้าที่ต้องเจอกับพระเจ้าคนนี้ ไม่อย่างนั้นข้าก็อาจจะฆ่าเขาได้ ตอนที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า กรงขังกระดูกเกราะนภา นั่นไม่ใช่อบิสไนท์ ถึงแม้สิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาจะไม่รู้เกี่ยวกับพระเจ้าเกราะนภา พวกเขาก็เริ่มจะสงสัยขึ้นมาหลังจากได้เห็นพลังนั้น อบิสไนท์เป็นซีโนเจเนอิกธาตุมืด ดังนั้นไม่สำคัญว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหน มันก็ไม่ควรจะมีพลังของพระเจ้าไปได้ พระเจ้าเกราะนภาเคยได้รับบาดเจ็บจากเผ่าเอ็กซ์ตรีมคิง และตอนนี้เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บจากหานเซินอีก เขาจึงโกรธอย่างมาก เขาเปิดใช้สิ่งประจำตัวของพระเจ้าเพื่อที่จะฆ่าหานเซินให้ได้ ตอนนี้สิ่งประจำตัวของพระเจ้าถูกใช้งาน ความแข็งแกร่งของพระเจ้าเกราะนภาก็ถูกผลักดันขึ้นจนถึงขีดจำกัด หานเซินเห็นฟันเฟืองจักรวาลหนึ่งที่ถูกย้อมเป็นสีม่วงเหมือนกับชุดเกราะโครงกระดูกของพระเจ้าเกราะนภา มันทำให้ฟันเฟืองจักรวาลที่เชื่อมต่อกับมันอยู่ ถูกย้อมกลายเป็นสีม่วงไปด้วยเช่นกัน หานเซินพยายามใช้อาณาเขตตรงเสียนเพื่อควบคุมฟันเฟืองจักรวาลสีม่วงเหล่านั้น แต่เขาไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับพวกมันได้ มันเหมือนกับว่าฟันเฟืองจักรวาลเหล่านั้นแยกตัวออกเป็นเอกราช และไม่ได้รับอิทธิพลจากอาณาเขตตรงเสียน หลังจากนั้นแสงสีม่วงแพร่กระจายตรงหน้าพระเจ้าเกราะนภา พวกมันกลายเป็นมีดแสงสีม่วงที่พุ่งเข้าไปล้อมรอบร่างกายของหานเซินเอาไว้ หอกสกายไวท์เลดิสก็อตของหานเซินก็ระเบิดแสงสีเขียวออกมาเช่นกัน เขาใช้มันกวัดแกว่งใส่มีดแสงสีม่วง แต่ในตอนที่หอก Sky White Ladies God ปะทะกับมีดแสงสีม่วงนั้น มีดแสงนั้นไม่ได้ถูกทำลายและมันก็ไม่ได้กระเด็นออกไปเช่นเดียวกัน มันติดอยู่กับหอก Sky White Ladies God หานเซินเห็นมีดแสงสีม่วงติดอยู่บนหอก Sky White Ladies God และรู้สึกตัวว่ามันเป็นชิ้นของกระดูกสีม่วง เมื่อกระดูกสีม่วงพวกนั้นมาติดกับหอก Sky White Ladies God หานเซินก็จะรู้สึกว่าหอกนั้นหนักขึ้นกว่าเดิม ในเวลาชั่วพริบตาหานเซินก็เกือบจะถือหอก Sky White Ladies God เอาไว้ไม่ไหว ในขณะเดียวกันมีดแสงสีม่วงที่เหลือก็พุ่งเข้ามาหาหานเซินจากทุกทิศทุกทาง หานเซินต้องการจะใช้วิชา teleport เพื่อหลบหนีไป แต่เขาสังเกตเห็นว่าฟันเฟืองจักรวาลรอบๆตัวนั้นถูกขัดขวางด้วยฟันเฟืองจักรวาลสีม่วง นอกจากเขาจะผ่าฟันเฟืองจักรวาลสีม่วงพวกนั้นไป เขาก็ไม่สามารถใช้การ teleport เพื่อหนีไปได้ หานเซินจำเป็นต้องแกว่งหมัดเพื่อต่อสู้ เขาต้องการจะชกมีดแสงสีม่วงกระเด็นออกไป แต่ในตอนที่มีดแสงสีม่วงสัมผัสกับหมัดของเขา มันก็กลายเป็นชิ้นกระดูกที่ติดอยู่กับกำปั้นของเขา ภายในเวลาเพียงไม่นานร่างกายของหานเซินก็ถูกปกคลุมด้วยชิ้นกระดูก หอก Sky White Ladies God เองก็มีพวกมันติดอยู่เช่นกัน หานเซินลอยอยู่ในอวกาศราวกับเป็นรูปปั้นที่สวมใส่ชุดเกราะกระดูก ภายใต้กระดูกสีม่วงพวกนั้น พลังของหานเซินไม่รั่วไหลออกมาแม้แต่นิดเดียว เขาพยายามระเบิดพลังของตัวเองออกมา แต่เขาไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้ เจ้ามีอาวุธประจำตัวของพระเจ้าแล้วยังไง สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำยังไงก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอยู่ดี ไม่สำคัญว่าเจ้าจะมีอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้า เจ้าก็เป็นแค่เศษขยะที่ไร้ค่า พระเจ้าเกาะนภามองไปที่หานเซินด้วยดวงตาที่อาฆาต หลังจากที่เขาพูดแบบนั้น ชิ้นกระดูกบนร่างกายของหานเซินก็เปลี่ยนเป็นอาวุธที่แหลมคม พวกมันกำลังจะตัดเนื้อหนังของหานเซิน ชิ้นกระดูกที่คมกริบเจาะเข้าไปในเนื้อหนังของหานเซินถึงแม้ร่างกายซีโนเจเนอิกของหานเซินจะแข็งแกร่งเทียบได้กับร่างกายขั้น True God แต่เขาก็ไม่สามารถป้องกันกระดูกพวกนั้นได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือชิ้นกระดูกสีม่วง ดูเหมือนจะป้องกันไม่ให้พลังของเขารั่วไหลออกมา หานเซินจึงไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ นี่คือสิ่งที่เจ้าได้รับเมื่อดูหมิ่นเทพสปิริต กรงขังกระดูกเกราะนภาจะลอกเนื้อหนังของเจ้าออกมา ข้าจะให้เจ้าได้ชดใช้ความผิด พระเจ้าเกราะนภาดูตื่นเต้น จบสิ้นแล้ว ตอนนี้แม้แต่จะยอมแพ้ ดอลลาร์ก็ยังทำไม่ได้ หลีเคอเอ๋อดูซีดเซียว เธอกังวลเกี่ยวกับดอลลาร์ น่าเสียดายที่อาวุธประจำตัวของพระเจ้านั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่ดอลลาร์ได้มาจากการเข้าไปในจีโน่ฮอลราชาไปส่ายหัว เขามีอาวุธประจำตัวของพระเจ้า แต่เขาก็ยังฆ่าพระเจ้าไม่ได้ ผู้หญิงในปราสาทนภาดูผิดหวัง เฮ้อ ดอลลาร์เป็นแค่ขั้นบัตเตอร์ไฟ ผู้นำปราสาทนภาพูดพร้อมกับถอนหายใจอย่างน่าเสียดาย ถึงแม้ร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับขั้น True God ได้แล้ว แต่การต่อสู้กับเทพสปิริตก็เป็นอะไรที่มากเกินไป ถ้าเขากลายเป็นขั้น True God มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะเอาชนะเทพสปิริตได้ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ข้ากลัวว่าเขาจะไม่มีโอกาสทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ถังเตียงลิ่วมองไปที่สนามประลอง เขาตะโกนขึ้นมาว่า สู้ต่อไป อย่าเอาแต่ยืนอยู่แบบนั้น หวังอีฮังและคนอื่นๆดูซีดๆไป หนิงเยี่ยดูหวาดกลัวขณะที่อุ้มเป่าเอ๋ออยู่ในอ้อมแขน นางฟ้าและซีโร่มองดูหานเซินด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวล สิ่งมีชีวิตในจักรวาลดูเหมือนจะลืมหายใจไป ขณะที่พวกเขามองดูชิ้นกระดูกตัดเนื้อหนังของหานเซินอย่างเป็นกังวล พวกเขากำลังคิดเกี่ยวกับความโหดร้ายของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นหานเซินที่กำลังถูกชิ้นกระดูกนับไม่ถ้วนตัดเนื้อหนังก็พูดขึ้นมา เจ้าคือพระเจ้าเกราะนภาจริงๆอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะรู้จักสมญานามของข้า พระเจ้าเกราะนภาพูด เจ้าคือพระเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ หานเซินถามอีกครั้ง ใช่ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่เจ้าจะร้องขอชีวิต พระเจ้าเกราะนภาพูด บาปของการดูหมิ่นต่อเทพสปิริตนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะอภัยโทษให้ได้ หานเซินมองไปที่พระเจ้าเกราะนภาและพูด บาปของการดูหมิ่นเทพสปิริตจะทำให้ข้าถูกตัดเป็นพันๆครั้ง ถ้าอย่างนั้นเจ้าล่ะ เจ้าที่เข้าสิงร่างกายสิ่งมีชีวิตและฆ่าผู้คนล่ะ จะมีบาปขนาดไหนกัน พระเจ้าเกราะนภาหัวเราะและพูด ฮ่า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 ข้าคือพระเจ้า พระเจ้าควบคุมจักรวาลนี้ ข้าไม่มีบาป ถึงแม้ข้าจะมีบาปอยู่ ใครกันที่จะตัดสินลงโทษข้า ข้าคือพระเจ้า ข้าไง ข้าจะเป็นคนตัดสินเอง หานเซินพูดอย่างสงบนิ่ง เจ้านั่นเหรอ พระเจ้าเกราะนภาคิดว่านั่นเป็นอะไรที่น่าตลก เขามองหานเซินเหมือนกับเป็นคนตลกคนหนึ่ง ถ้าไม่มีใครตัดสินโทษเจ้า แบบนั้นข้านี่แหละจะเป็นคนตัดสินโทษของเจ้าเอง หานเซินยังคงมองไปที่พระเจ้าเกราะนภาอย่างสงบนิ่ง เจ้าคิดว่าจะตัดสินโทษพระเจ้าอย่างข้าได้อย่างนั้นเหรอ โอเค ข้าอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าจะตัดสินโทษข้าได้ยังไงล่ะ พระเจ้าเกราะนภามองหานเซินด้วยรอยยิ้ม ร่างกายของหานเซินกำลังถูกตัด แต่เขาก็ยังพูดอะไรแบบนั้นออกมา จากมุมมองของพระเจ้าเกราะนภาแล้ว เขาเป็นแค่คนบ้าคนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่พระเจ้าเกราะนภาที่กำลังคิดแบบนั้น สิ่งมีชีวิตในจักรวาลส่วนใหญ่ก็เริ่มจะสงสัยว่าหานเซินเป็นคนบ้าหรือเปล่า ในเวลาแบบนี้เขายังพูดอะไรแบบนั้นออกมาอีก พระเจ้าเกราะนภาให้ข้าตัดสินบาปของเจ้า หานเซินมองไปที่พระเจ้าเกราะนภาขณะที่หานเซินพูด ดวงตาข้างซ้ายที่เป็นสีดำและขาวก็เรืองแสงออกมา ทันใดนั้นดวงตานั้นก็ไม่ดูเหมือนกับดวงตาของมนุษย์ที่มีความรู้สึกอยู่อีกต่อไป มันกลายเป็นดวงตาของเครื่องจักรที่เลือดเย็น ครับก็จบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีนึงก็วันพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุน Geno Point มาถึง หนึ่งพัน Geno Point เลยนะครับผมจากคุณอนุรัตน์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่สนับสนุนมาถึง หนึ่งพัน Geno Point เลยนะครับผมผมก็จะทำคลิปมาให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับคุณอนุรัตน์นะครับที่ทำให้ผมเลื่อนมาหลายระดับเลยนะครับผมแล้วก็ ห้าร้อย Geno Point นะครับจากธนาคารกสิกรนะครับผมก็ผมไม่ทราบชื่อนะครับรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ สามสิบ Geno Point จากธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลง อีกสองตอนนะครับพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็รอติดตามฟังกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ และอีกเช่นเคยนะครับผมหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม ไปแล้วครับทุกคนบาย